ที่สั่งปิดน้ำตกโตนงาช้างในจังหวัดสงขลาตั้งแต่ชั้นสามขึ้นไปนะคะจนกว่าจะหมดฤดูมรสุมหรือว่าประมาณสามเดือนหลังจากนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากพัดนักท่องเที่ยวตกลงมาเสียชีวิตส่วนชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองของน้ำตกนั้นยังคงเปิดให้เที่ยวชมแล้วก็เล่นน้ำได้ตามปกติค่ะ หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนที่เข้าไปเที่ยวที่น้ำตกโตนงาช้างเพื่อให้เพิ่มความระมัดระวังในระยะนี้เนื่องจากยังอยู่ในช่วงฤดูมรสุมและขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดหลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุน้ำป่าไหลทะลักลงสู่น้ำตกอย่างรวดเร็วทำให้ไม่สามารถแจ้งเตือนได้ทันและเป็นเหตุให้นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ถูกน้ำพัดตกจากน้ำตกชั้นสามลงมาเสียชีวิต ขณะที่นายณรงค์พร ณ พัทลุงนายอำเภอหาดใหญ่นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสภาพของน้ำตกแห่งนี้พร้อมสั่งปิดตั้งแต่ชั้นสามถึงชั้นเจ็ดจนกว่าจะหมดช่วงฤดูมรสุมหรือว่าประมาณสามเดือนจากนี้ไปนะคะเนื่องจากเป็นชั้นที่มีความสูงชันเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทั่วถึง ส่วนชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองก็ยังคงเปิดให้เที่ยวชมแล้วก็เล่นน้ำได้ตามปกติโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียและรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ถึงพื้นที่เกาะซิเลหาดกะรนหาดสุรินทร์และอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เช้าวานนี้นะคะแต่ว่าไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดสึนามิปรากฏว่าประชาชนยังคงใช้ชีวิตตามปกติค่ะส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดป่าตองก็ไม่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ไม่ต่างจากที่จังหวัดกระบี่ค่ะผู้ที่อาศัยบนอาคารสูงในพื้นที่รอบตัวเมืองกระบี่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นเดียวกับชาวบ้านในชุมชนเกาะพีพีตำบลอ่าวนางที่พักอยู่ในอาคารสูงก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหวได้เช่นกันค่ะ
ช่วงนี้คงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนภัยต่างๆของทางจังหวัดหรือว่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ด้วย